เปิดความน่ารักไฮโซพกใส่เสื้อคู่กับอั้มค่ะ ความหวานไม่มีลดเลย ทำเอาฟินหมอนแบบจิกหมอนกันเชียวละค่ะ หลังจากคู่ความน่ารักของไฮโซพกและคู่แฟนสาวอย่างอั้มพัชราภา ขนาดใส่เสื้อคู่คนยังแบบว่าโอ้โหดูกันแล้วเนี่ย ชิลจริงๆละค่ะสำหรับไฮโซพกนั้นที่เชิญชวนชาวเน็ตและแฟนคลับนะคะช่วยกันอุดหนุนเสื้อเพื่อที่จะนำรายได้ไปช่วยเหลือโรงพยาบาลแต่หลายคนก็โฟกัสที่ความหวานของทั้งคู่ค่ะที่ใส่เสื้อคู่เหมือนกันจนลืมโฟกัสที่จุดไฮโซพกเชิญชวนทำบุญกันเลยละจ้าทำเอาคนที่เข้ามาเห็นและต้องกดไลค์ค่ะเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันจำนวนมากเมื่อไฮโซพกเขียนแคปชั่นว่ารายได้เสื้อเอาไปช่วยโรงพยาบาลสนามนะครับใครอยากได้สั่งที่ Shopee เลยโครงการนี้ขอเชิญร่วมสนับสนุนเสื้อยืดออกแบบโดยศิลปินชื่อดังอย่าง บี เอช บี เอช ธนวัฒน์ ศักดาว วิสาลักษ์เสื้อเพื่อที่จะนำเงินไปหลังจากเอาไปใช้ในส่วนการสนับสนุนและการบริหารจัดการดูแลผู้ป่วยบุคลากรทางการแพทย์และอาสาสมัครโรงพยาบาลสนามราชานุกูลเพื่อเด็กพิเศษและครอบครัวทางทีมงานเองเนี่ยต้องขออนุโมทนาบุญไว้ด้วยล่ะค่ะ